ครับ สวัสดีครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับคลิปนี้ก็มาทดสอบเตาขนมครกรุ่นประหยัด สองหัวเตาต่อพ่วงกันนะครับนะฮะใช้หัวปรับธรรมดานะครับพร้อมสายต่อพ่วงด้วยสายเกรด เอ นะครับทนแก๊สทนน้ำมันนะครับตัวนี้นะครับหนามากเลยนะครับก็ ก็ขอบพระคุณคุณลูกค้านะครับที่อยู่จังหวัดหนองบัวลำพูนอำเภอเมืองนะครับที่ได้สั่งเข้ามาเดี๋ยวเราจะทดสอบแล้วเราก็ส่งทางขนส่งให้เลยนะครับก็ ประกอบด้วยฝานะครับฝาปิดอลูมิเนียมแล้วก็เบ้าขนมครกนะครับยี่สิบแปดหลุมนะครับแล้วก็มีแผ่นกระจายความร้อน นะครับแล้วก็เตาตาไก่นะครับ ครับเดี๋ยวเราจะลองไฟเลยนะครับลองไฟก่อนนะครับคุณลูกค้านะครับเตาขนมครกเนี่ยนะแนะนำนะครับต้องใช้ เตาแรงดันต่ำอันนี้เขาเรียกเตา ซี สามสิบ นะครับแต่ของทางร้านเราใช้ตาไก่นะครับแล้วเราก็ใช้วาล์วโยกนะครับส่วนวาล์วโยกเนี่ยจะมีตัวปรับอากาศตรงนี้เล็กๆนะครับ คุณลูกค้าอย่าปิดหมดนะครับต้องห่างมานิดนึงเพื่อให้อากาศเข้าไปผสมนะครับไฟได้ออกมาเขียวๆนะครับเราใช้วาล์วโยกนะครับวาล์วโยกนี่ก็ดูง่ายนะครับเป็นทองเหลืองด้วยทนด้วยนะครับเวลาปิดเนี่ยมันจะเป็นเราเนี่ยแนวหน้าแบบ แบบนี้นะครับเวลาเปิดเนี่ย ก็จะมาหาเราอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นเราก็สังเกตดูง่ายๆนะครับว่าเวลาเปิดปิดเราจะเห็นตรงนี้แหละครับแล้วก็ เตาสีนี้นะครับส่วนสีอื่นเนี่ย เขาจะไม่สามารถวางแผ่นกระจายความร้อนได้นะครับแต่ว่าของคนไทยเราเนี่ยนะครับสังเกตนะครับเขาจะมีเต้าขึ้นมาสูงๆนะครับประมาณหนึ่งนิ้วนะครับเวลาเราวางแผ่นกระจายความร้อนเนี่ยนะครับมันก็วางได้เพราะว่ามันไม่ไปปิดรูนะครับส่วนยี่ห้ออื่นเนี่ยออกสีขาวๆเนี่ยมันจะปิดรูตรงนี้นะมันจะวางแผ่นกระจายความร้อนไม่ได้เลยส่วนแผ่นกระจายความร้อนมีประโยชน์อะไรครับคือจะทำให้ไฟ เสมอกันออกมาเสมอกันแล้วก็ บางครั้งก็ช่วยบังลมด้านบนได้ด้วยนะครับแล้วก็ ทำให้ประหยัดแก๊สนะครับประหยัดแก๊สนะครับก็การแนะนำที่จะวางแผ่นกระจายความร้อนเนี่ยคุณลูกค้าต้องจุดไฟตรงกลางก่อนนะครับแล้วก็ค่อยวางแล้วแผ่นแล้วก็วางเบ้าลงไปนะครับอย่าวางครบแล้วก็มาจุดข้างล่างนี่นะครับเพราะว่าบางครั้งไอ้ตัว lighter หรือตัวที่จุดของเราเนี่ยบางทีเนี่ยมันไม่มีไฟอะมันเสียเงี้ยพอดีแก๊สมันสะสมในนี้เวลาจุดปุ๊บแก๊สมันรวมในนี้มันก็จะระเบิดมันจะดังเสียงดังเราจะตกใจนี่เรามาลองไฟกันเลยนะครับ อ่าลองไฟก่อนนะครับเนี่ยเนี่ยไฟมันต้องออกอย่างนี้นะคุณลูกค้าเห็นไหมฮะ ไฟต้องออกสวยๆอย่างนี้เลยนะครับก็ขอบคุณลูกค้าขอบคุณคุณลูกค้านะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชม การสาธิตของร้านตลาดไทยแก๊สนะครับก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับหวังว่าเราคงจะได้ ทางร้านคงได้บริการกับคุณลูกค้านะครับเนี่ยครับ สินค้าเรานะครับรับรองครับ แข็งแรงทนทานนะครับก็กลไกมันก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็มีแค่นี้นะครับมีวงนอกวงในบางคนก็ ใช้แค่วงนอกเพื่อกระจายความร้อนนะครับแค่นั้นเอง แล้วแต่สูตรนะครับนะฮะแล้วแต่สูตรนะครับคุณลูกค้าอย่าลืมนะครับตรงนี้อย่าปิดหมดนะครับถ้าปิดหมดเนี่ยเปลวมันจะออกอย่างนี้นะครับคุณลูกค้านะฮะ นะฮะเปลวออกอย่างนี้ พอเปลวออกอย่างนี้มันก็ทำให้กระทะดำนะครับแล้วไฟมันก็ไม่แรงนะครับก็แสบหูแสบตากันนะครับเผาไหม้ไม่บริสุทธิ์นะครับเราก็ปรับสักนิดนึงนะครับให้ออกมาเขียวๆอย่างนี้เลยนะครับ ก็ขอบคุณคุณลูกค้านะครับที่เข้ามาดูนะครับเข้ามาชมนะครับอของ ยูทูบ คลิปของเราที่ร้านตลาดไทยแก๊สนี่นะครับก็ขอบพระคุณมากนะครับก็คุณลูกค้าสนใจก็โทรสั่งได้เลยนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นประหยัดนะครับก็จะสั่งหนึ่งหัวสองหัวสามหัว ใช้ได้เลยนะครับใช้ได้หมดนะครับ นะครับ ก็ขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ